ป๋า
ไปแล้วเดี๋ยวมีตรง ก็เลยนี่ปั๊บ
ไกลไปไหม ถ่ายกล้องวีโอถ่ายกล้องวีโอถ่ายกล้องวีโอ
อันนี้ปุ๊กฝากมา
ต้องไปต้องถ่ายกับป๋า
วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มาเยี่ยมที่นี่เพราะว่าปุ๊กก็ได้ไปจากตรงนี้เหมือนกัน อ๋อจริงๆเพราะว่าแต่ก่อน ป้านะคะอะไรอ่ะที่มารับปุ๊กเป็นบุตรบุญธรรมนะก็ต้องผ่านกรมประชาสงเคราะห์ที่นี่1 ปีครึ่งค่ะเขาต้องไปดูแลว่าป้าสามารถที่จะเลี้ยงฟลุคได้ไหม ผ่านตรงจุดนี้เหมือนกัน1 ปีครึ่งถึงได้รับฟลุคเป็นบุตรบุญธรรมก็เพราะที่นี่ค่ะก็อยากจะมาด้วย ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญป้าด้านในก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปเขาวางเวรดีกว่าเพราะว่า
โอ้เชิญเลยก่อนเชิญก่อนเชิญก่อน
คิดไม่ออก
อ๋อวันนี้ที่ไปซ้อมเต้นใช่ไหม
สวัสดีไปแล้ว ขับใจ ไม่ใช่ละ ต้องมาของคอ
วันนี้ที่จริงอ่ะป้ามีงานค่ะงานแต่งงานเพื่อนมาจากสวิตแต่งตอนเช้าจนถึง 11 ถึง 10 โมงอะค่ะตอนนี้ปุ๊กต้องไปร้องเพลงให้เขาป้าก็เลยบอกว่าเอาปุ๊กไปนู่นป้ามานี่ เพราะว่าเราร้องไม่ได้ ปล่อยปุ๊กเขาไปร้องให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวไป แล้วเดี๋ยวเสร็จเขาก็ต้องไปซ้อมวง ค่ะ เขาเลยต้องแคนเซิลงานที่ศูนย์
มีของรางวัลไม่ใช่ไหมเราเห็นนะ box set อะ
ไม่มีแล้วค่ะวันนี้ก็เท่ากับ2 งาน
เป็นไอโจด้วย
อะไรนะคะ ก็
ฮะ
เหนื่อยเมื่อวานนี้ก็แบบวิ่งจนแบบโอ้โห
ที่ว่าไปจันทร์
เมื่อวานนี้8เพลง แล้วก็ไปที่นู่นอีก4เพลงอะไรเงี้ยแบบ ไปถึงบ้านป้าหิวข้าวจังเลยแบบโอ้โหกลับมาถึงบ้านบ่าย 2:30ป้าทำกับข้าวกินหน่อย แต่ช่างหน้าช่างผมก็มานอนที่บ้านกันหมดเลย
เดี๋ยวป้าช่วยเซ็นให้
ค่ะ
แบบเพลงยัง
ไม่รู้จะเซ็นว่าไง
ถึงลูกชายอะค่ะสองคน
ไม่รู้เขียนว่า
เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวหนูจะต้องเอาไปให้ผู้ปกครอง
อ๋อ
อวยพรลูกชายค่ะ
ไม่รู้จะเขียนว่าอะไรดีเนี่ย
เลย
เหมือนกันนะคะ อ๋อ โอ้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนูขอเชิญป้าทางนี้หน่อยค่ะ
คนเยอะเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีรอง
เมื่อวานเห็นไปหาป้า ไม่รีบไปป้าจะรีบไปทำงานลูกนะไม่ทำงานไม่ได้
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นของที่ระลึกค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก
ที่ภูมิใจนำเสนอมากๆค่ะ สงสารตาไปงานมิตติ้ง
โอ้ขอบคุณ
มีแบงค์ร้อยไปแล้ว